สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัดดะบายป้าพอลล่า และช่องป้าพอลล่าสะใภ้อีสานนะคะ ค่ะมาดูบรรยากาศก่อนกลับกันค่ะ ตรงนี้หน้าเจ้าแม่กับพระพุทธชินราชนะคะ นางรำกำลังเตรียมตัวจะรำนะคะ FC มีมาให้รำได้ยินยายรองว่าวันนี้สิบท่านนะคะ จะรำสิบท่าน นางรำเยอะก็ช้าหน่อยนะคะ ยังยังมากันไม่ครบเนาะเราก็ยืนรอไอ้รองก็ออกมารอคนอื่นๆแล้วนะคะ
จันหรือเปล่า
เห็นคนแม่ไปรับ
ค่ะเดี๋ยวมาฟังเราไปฟังกันดูยายรองพูด
ไปรับมานี่ เห็นบอกว่าฝากอะไรพูดเรื่องหอยหอยไอตกลง
อะไรอยู่นะคะ
ผมไม่ย้ายมาให้ไม่ให้อยู่เหรอ
ไม่ใช่คนเราที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์บ้านกกอกท่านเจ้าอยากเป็นคนบ้านกกอกคุณต้องย้ายเข้ามาบ้านเล็กซี่
อ๋อเอาเรื่อง
ถ้าคุณไม่ย้ายเข้ามาบ้านเล็กซี่บ้านกกอกคนใดคนหนึ่งคุณก็เป็นยูทูบเบอร์คนนอกอยู่
นอก
ต่างถิ่น
นอก
ต่างถิ่น
นอกอย่างนี้เลยเหรอ
อืมเพราะฉะนั้นคุณพี่อยากเป็นคนบ้านกกอกต้องย้ายเข้ามาอยู่บ้านยายอุ่นหรือบ้านใครก็ได้บ้านเล็กซี่
เอาให้เลือกตั้งเสร็จก่อนเนาะ
เออ แล้วตั้งเสร็จก็ได้
เหรอเอาแล้ว
เขาจะได้ไม่ต้องกินมาม่าเจ้าเด
เออ แล้วแล้วนี่แหละนี่ต้องย้ายเข้ามาไหมนี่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 
อันนี้เขาจะกลับแล้ววันนี้นะ
อ๋อกลับเลยเฮ้ยกลับลพบุรี
ไม่ใช่เลยนะคะกับลพบุรี
กลับลพบุรีพี่สาวผมมาเป็นครั้งคราวนะ เป็นค้างคาวนะเนาะโอ้ผมต้องย้ายเข้ามา
ย้ายเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์บ้านกกอก
ย้ายเข้ามาเป็นกำนันเลยเหรอ
เป็นกำนันหรือเป็นอะไรก็แล้วไอ้เนี่ยจัดไปดิพี่ติ๋ว
ฮะ ฮะ
จะเป็นกำนันหรือจะเป็นอะอะไรก็แล้ว
แล้วแต่
แล้วแต่
ได้ลุงจิมมี่เป็นกำนันมาดามเป็นผู้ใหญ่บ้านยูทูบเบอร์
แล้วแล้วถ้าผู้ช่วยล่ะ ผู้ช่วยถ้าผมเป็นกำนันแล้วผู้ช่วยจะไม่อิจฉาผมเหรอ
อ๋อไม่นะคะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
เออ ยินดีที่คุณได้ทำงานหนักเหรอ
ยินดีที่คุณได้เป็นกำนันเนาะ
โอ้ไม่เอาแล้วจักหน่อยก็ว่าไปขึ้นบ้านกำนันขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านพอเอาแล้ว
ไม่ ไม่เห็นไหมพี่พี่จิมมี่เคยได้ยินไหมเขาเขาเรียกว่าไปกินน้ำเย็นบ้านผู้ใหญ่
หยุด บ่เอาแล้ว
เอาเกาะไว้คนอื่นมาจบ
ถ้าขึ้น ขึ้นบ้านผู้ใหญ่เนี่ยมันยากเลย ไม่เอานะครับไม่เอา
ถ้าขึ้นกำนันยิ่งใหญ่เลยเนาะ
โอ้ยาวเลยครับ
ยิ่งแล้วใหญ่เลย
แกต้องเอาเข้ามาในกระเป๋าเจ้าของเข้าใจ
ทุกวันนี้ยังมีอยู่บ่กำนันนะ ไม่มี
ก็มีนะคะ
ไหม
เหรอ
ก็มี
กำนันแหนบทองหมายถึงอะไร
อันนี้เอาไปเสียบในรถอยู่
กำนันเนี่ยทอง
เนี่ยป้า
ต้องถามป้าลอง
กำนันทำความดีไงกำนันทำความดี
กำนันแหนบทองไปว่าอะไร เพิ่นเพิ่นซื้อแหนบเป็นทองแล้วมาถอน
ไม่ท่านทำความดีเยอะ
เหรอ
กำนันแหนบทองคือหมายความว่าแนวยายนี่เนาะ
อ่า อ้าว
ยายนี่ มีตำแหน่งเยอะเขาก็ต้องให้โล
อืม
โลเงินโลทองแบบนี้นะ
อ๋อ อ๋อ ผมนึกว่าแหนบทองนี่เอามาถอนหนว่ดถอนอะไรนี่
ไม
อันเอิญในดองลงมาล่ำ
ไม่ใช่เนาะเอางานเข้าลุงจิมมี่แล้วครับ เพื่อนจะให้ผม
เออเออมาเลยพอดีครบ
เป็นยูทูบเบอร์
เป็นบอก
มาเลย
เพราะว่าแล้วจะไปหายใจเจเล่หาเรางานหลาย
ถ้าถ้า คือถ้าไม่ใช่
งานเราหลาย
คนบ้านกกอกนี่ก็เป็น
เรายังไม่แล้วเว้ยเราอยู่
ยูทูบเบอร์นอก อันนี้ก็ยูทูบเบอร์
ถ่ายไลฟ์ไปก่อน
เออในบ้านเนาะเขาอยู่บ้านนี้เนาะย่าที่ก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่บ้านกกอกเพราะว่ามีทะเบียนบ้านอยู่บ้าน
เอ้า เน็ตค่อยทำไมหายแล้ว
อ้าวต้องรีบย้ายครับ เดี๋ยวเขาจะตั้งเสร็จเนาะ
หมุนหมุนไหมคะภาพอ๋อหมุนแล้วหมุนแล้ว
ก่อนเด้อ
โอ้โหโทษทีนะคะ หมุนนะคะเน็ตหายเมื่อตะกี้เนาะคะเนาะขอประทานโทษ FC ด้วยนะคะ นี่ค่ะนางรำของเรานะคะเนาะนี่จ้าเราก็มาเตรียมกันรำนะคะ
ค่ะเดี๋ยวนางรำก็จะไปเตรียมตัวรำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีทั้ง